สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะ มาคุยกับ ทุกๆคนนะคะ เรื่องของนะคะกล้วยแดงอินโดเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ กล้วยแดงอินโดอีกต้นที่สวนนะคะ ซึ่งที่สวนมีหลายต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะลายของเขานะคะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกล้วยแดงอินโดนะคะ กล้วยที่มีราคาแพงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกระแสก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะคะ ให้ได้ผลผลิตไวนะคะ ให้มีหน่อไวๆแล้วก็สามารถ นำมาขายได้นะคะ แล้วก็แยกยังไงนะคะ ดินส่วนผสมใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันดีกว่าค่ะนะคะ ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่สวนนะคะ ซึ่งลายของเขานะคะจะเห็นว่ามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ลายของแต่ละต้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูความนะคะ ยิ่งใหญ่ของลูกนะคะของแม่ต้นนี้ดีกว่านะคะ อันนี้คือต้นแม่ใช่ไหมคะ แล้วนะคะก็มีลูกแล้วนะคะ คือเยอะมากนะคะ หลายต้นมากนะคะ เดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ของสวนเราดีกว่านะคะ ว่าเรานะคะใช้ดินยังไงแล้วก็ ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นยังไงนะคะ ต้นนี้เนี่ยนะคะ แม่เขาลายสวยมากเลยนะคะ จะเห็นว่า ลายใบต่างๆนะคะ เห็นไหมคะโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูลูกค่ะนะคะ จะใหญ่เท่าแม่แล้วนะคะ อันนี้คือลูกติดต้นเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีลูกทั้งหมดประมาณ 7 ต้นนะคะ ซึ่งเราแยกไปแล้วนะคะ ต้นที่มันใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ โตจะเท่าต้นแม่อยู่แล้วนะคะ ต้นนี้ก็อายุประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ซึ่งนะคะ วัสดุนะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการปลูก เดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกเรามาดูนะคะ ต้นลูกของเขานะคะ ตอนนี้มีอยู่1นะคะ1ต้นใหญ่ๆตรงนี้เลย2นะคะ คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ที่ปลายไม้ชี้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ มี3ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วกำลังโผล่ขึ้นมาอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่านะคะ มีกี่ต้นคือน่าจะเยอะนะคะ มาดูค่ะนะคะ ส่วนผสมของดินนะคะ ดูกันแบบนี้เลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะกล้วยแดงอินโดเนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่สามารถให้หน่อได้ไวนะคะ อันนี้คือทดลองกับสวนของเราเองนะคะ สิ่งที่เขาชอบนะคะ เขาชอบดินโปร่งๆนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูนี่สำคัญมากเลยนะคะเขามันมีธาตุอาหารอยู่ในนั้นนะคะ เขาก็จะชอบมากๆเลยนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์ แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ มีขุยมะพร้าวนะคะ แกบดำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาชอบปุ๋ยคอกนะคะ เราก็จะใส่เป็น ขี้วัวนะคะขี้วัวเนาะเขาชอบขี้วัวใครจะใส่นะคะ ปุ๋ยนะคะ เคมีนะคะ ก็เป็นสูตรเสมอก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ชึบนะคะ อันนี้คือเรามาอัปเดตให้ดูนะคะ ใบที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีความสวยงามเห็นไหมคะ ลายใบเนี่ยสวยไม่แพ้ต้นแม่เลยนะคะ มันแยกได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถแยกได้แล้วนะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วเห็นไหมคะ เมื่อเทียบต้นแม่คือใหญ่มากๆ เราสามารถแยกได้แล้วนะคะ ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ที่สวนเราเนี่ยจะแยก กล้วยแดงอินโดออกจากแม่ก็ต่อเมื่อเขามีใบนะคะกางขึ้นมาแล้วประมาณ5ใบนะคะ แต่ต้นนี้เกินแน่นอน1 2 3 4 5 6ประมาณ7ใบแล้วนะคะ ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะ จริงๆเราแยกได้แล้วนะคะ ก็เอามาอนุบาลชำ พอเอามาอนุบาลนะคะ ก็จะสามารถแยกต้นกล้วยแดงอินโดได้นะคะ เรามาดูค่ะ ต้นที่เราแยกชำนะคะ คือต้นนี้ค่ะใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นลูกของต้นแดงอินโดที่สวนนะคะ น้องก็จะโตแล้วนะคะ เพราะว่าเราแยกเขามาจากแม่นะคะแบบนี้ ใครที่สนใจนะคะ ราคาย่อมเยาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ อันนี้ก็ลายสวยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลายเม็ดฝนนะคะ ลายสวยๆเลย ขายไม่แพงนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ นะสวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง ขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามาติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ